นะคะเห็นกระดานโอเคนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆทำไมตัดสินใจที่ เปลี่ยนอาชีพนะคะจากทำอสังหาแล้วก็ค้าขายอยู่ที่ป่าตองมาทำธุรกิจเครือข่ายไปเรียนเหมือนกัน เรียนให้เข้าใจว่าทำยังไงให้สำเร็จสำเร็จแบบที่ว่า ต้องรู้จริงอะค่ะก็เลยไปลองฝึกภาคสนามแล้วก็มาเรียนจริงๆว่าทำไมหลายคนไม่ประสบความสำเร็จเพราะบางทีเขาไม่เข้าใจธุรกิจเครือข่ายนะคะจริงๆแล้ว ค้าขายนะคะค้าขายที่เราทำอะค่ะ ค้าขายที่เราทำอะมี3ประเภท ปากกาไม่ออกเลยสักอัน
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะคะ
ปากกาออก
ออกไหมอะ รบกวนอาจารย์แกะ โอเค
โทษโทษโทษครับ
โทษนะคะ ค้าขายนะคะ ค้าขายแบ่งเป็น3ประเภท ถ้าเวลาไปเล่าอ่ะเราเล่าให้ฟัง3ข้อนี้นะคะ
ท่าน
ข้อที่1นะคะก็คือค้าปลีก ง่ายๆนะคะวันนี้ค้าปลีกเราแน่นอนเราต้องลงทุนเช่าร้านจ้างลูกน้องอย่างเช่นจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์อ่ะค่าแฟรนไชส์ก็ 80,000 บาทค่าโต๊ะค่าเก้าอี้ซื้อของกว่าจะเสร็จก็100,000และคิดดูว่าเช้าก็ต้องไปซื้อของไปตลาดแล้วก็เข็นออกไปแล้วก็ตั้ง กว่าจะขายได้ลงทุน 100,000 บางทีบางวันฝนตกก็ขายไม่ได้เลยอันนี้ก็เปรียบเสมือนเราขาย1ชั้น ถูกไหมคะ เหมือนบางคนไปขายของตลาดนัดเริ่มต้นแม่ค้าจากตลาดนัดมาซื้อของมาลง ก็ขายแค่ชั้นเดียวเพราะฉะนั้นต้องเช่าร้านด้วยนะบางคนอ่ะเช่าร้าน จ้างลูกน้อง ถูกไหมคะค่าน้ำค่าไฟมีภาระแล้วขายแค่ชั้นเดียวมีความเสี่ยงไหมคะมีความเสี่ยงข้อที่2ออนไลน์ซิงเกิล หลายคนคิดว่าทำออนไลน์ซิงเกิลชอบแต่จริงๆแล้วตกหลุมพรางนะไปคิดดูให้ดีนะ เดี๋ยวนี้ไปดูสิ Facebook อ่ะพอเราลงโฆษณาเยอะคนมองไม่เห็นเลย คนมองไม่เห็นเลยตอนนี้จะเก็บตังค์เราอย่างเดียวแล้วก็ เห็นไหมคะว่าบางเพจอ่ะโดนลบไปเลย ต้องจ่ายตังค์พูดง่ายๆสินค้า 100% ถูกส่งไปหาผู้บริโภคอะค่ะ ก็คือ Facebook อะค่ะ Facebook จะกินไป 60% ค่าใช้จ่ายค่ายิง บางคนนะเขาถามเลยว่าพี่กล้าลงทุนให้ Facebook เท่าไหร่ มีคนหนึ่งลงทุนล้านหนึ่งแต่เขาขายได้เป็น10 ล้าน ถ้าพี่ลงทุน 100,000 พี่ก็อาจจะได้ 600,000 หรือไม่ได้แล้วแต่ดวงเพราะฉะนั้นไปยิงแอดก็แล้วแต่ดวงนะไม่ใช่ได้ทุกคนนะคะ 60% เสียแน่ละค่า Facebook แล้วกลับมาหาบริษัท 40% ผู้บริโภคไม่ได้เลย ไม่ได้อะไรเลย พี่อยากกินถั่งเช่า พี่เห็นโฆษณาในทีวี พี่รู้ไหมว่าเขาเสียค่าโฆษณาในทีวีอ่ะชั่วโมงหนึ่ง200,000 บาท มีคนแนะนำหนูไปลงทีวีเสีย300,000 400,000 500,000ถามว่าวันนี้ถ้าเอาเงิน2-3 แสนนะอาจารย์มาซื้อของอ่ะแล้วไปแจกไป test อ่ะอาจารย์ว่าอันไหนกลับมาเยอะ ถูกไหมคะแล้วเราจ้างดารามาดาราไม่ค่อยกินใช้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นไปหาคนป่วยดีกว่าตามหมู่บ้านอ่ะจริงไหมคะแล้วก็ทีเนี้ยก็เลย
<laughs>
ซิงเกิลเนี่ยบอกได้เลยนะสงสารผู้บริโภคเหมือนพี่โทรไปซื้อทีวีถั่งเช่า3กระปุก4กระปุก 2-3 พันใช่ไหมคะก็อันนั้นไม่ได้อะไรกลับแต่ทีนี้มาดูนะประเภทที่3ทำไมตัดสินใจทำมันคือ MLM MLM ก็คือ Multi Level Marketing คือการขายหลายชั้นอันซิงเกิลนี่ก็ขายชั้นเดียวนะ แต่ดีกว่าที่อยู่ร้านเปิดร้านหน่อยพอตัว walk in อย่างเดียวตอนนี้เห็นไหมที่ภูเก็ตอ่ะใครที่เปิดร้านเห็นไหมเช่าแผงลอย
เสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วค่ะบอกได้เลย
ตอนนี้โควิดมานี่เหนื่อยหมดเลย
ใช่ค่ะทีนี้มาดูนะคะต่อไป MLM เนี่ยคือการขายหลายชั้นระหว่างอยู่ภูเก็ตวันนี้มาเปิดสาขากรุงเทพรู้จักอาจารย์ไพโรจน์1คนอาจารย์ไพโรจน์พามากี่คนละคะ
100 คน
100คนเห็นไหมคะ วันนี้มีตัวแทน10,000คนเพราะอะไรกดทวีคูณค่ะไม่ใช่ทำคนเดียวรู้จักอาจารย์1คนมา100 คน
ต่อยอดกัน
รู้จักพี่คนนี้มา30เพราะฉะนั้นคนหนึ่ง30 30 10 10คนก็300วันที่11เนี่ยมีแต่ผู้นำหัวกะทิมาทั้งหมด60คน
อืม
เห็นไหมคะว่า60คนเนี่ยเขาก็ไปมีลูกคนละ100 300 400เราแค่ดูแลเนี่ย หัวกะทิ leader ให้เขาแบบมีองค์กรแล้วก็ขยายทีนี้สินค้านะคะ 100% ตีง่ายๆวันนี้เปิดบริษัท AR มาโดยความตั้งใจของทีมที่เราทำมาก่อนแล้วเรามีทีม 60% นะคะเป็นของทีมเราคือหุ้นส่วนกัน 20% เป็นของโรงงาน 20% เป็นของบริษัทค่าเช่าค่าลูกน้องค่าส่งของจิปาถะค่าน้ำค่าไฟแต่ละสาขานะคะถ้าบริษัทขาย100ล้าน 60% เป็นของทีม จะถูกแบ่งออกมาตามชั้นสมมุติว่ายอดอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยทีมเนี่ยได้100ล้าน 60% 60 ล้านค่าการตลาดท่านก็ไปแบ่งกันแต่ละสายใช่ไหมคะทีนี้มาดูนะคะระหว่างขายชั้นเดียวกับขายหลายชั้นจึงตัดสินใจ ลองทำ MLM ปรากฏว่าทำมา2ปีก็มีคนมาเรื่อยๆมีประมาณ 1,000 2-3 พัน พอมาเปิดบริษัทได้ปีกว่าตอนนี้10,000 คน ถ้าไม่เปลี่ยนวันนั้นก็คงจะไม่มีวันนี้เปลี่ยนก่อนก็เลยรอดก่อนเพราะเดี๋ยวนี้ยุค AI มาแล้วนะต้องยอมรับพนักงานแบงก์อ่ะเขาไล่ออกหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรามานั่งซื้อของไปขายเช่าร้าน
จบเลย
ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยเล่าให้ฟังว่า ถ้าใครที่เปลี่ยนก่อนก็รอดก่อนนะคะ ไม่ว่าธุรกิจไหนถ้าเราตั้งใจทำนะคะ MLM ดีหมดอยู่ที่ทีม ถ้าคุณไปเจอสินค้าดี แต่ทีมไม่ใช่ไปได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสินค้าต้องดีค่ะ